ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมา demo โปรแกรมนะครับการอ่านเขียน บัตรสมาร์ทการ์ดนะครับ MIFARE นะครับ จะเป็นที่จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง เค หรือว่า สี่ เค นะครับ อันดับแรกนะครับท่านต้องเข้าใจถึงโครงสร้างของบัตร MIFARE ก่อนนะครับ บัตรใน My MIFARE ที่อยู่ในมือผมนะครับเป็นบัตร MIFARE หนึ่ง เค นะครับคือชุดนี้ครับ หนึ่ง เค นะครับชุดนี้ครับ ซึ่งในบัตร MIFARE ครับโครงสร้างของมันคือจะมี สิบหก sector นะครับคือ sector ตรงนี้ครับ นี่ครับ sector สิบหก sector หรือถ้านับจากศูนย์ก็คือ สิบห้า sector นะครับ ห้า sector และแต่ละ sector ก็จะมีอยู่ อ่า สี่บล็อกนะครับสี่บล็อกก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้านับจากศูนย์ก็คือ สามนะครับ อันนี้ในแต่ละ sector ครับบล็อกสุดท้ายนะครับบล็อกสุดท้ายคือบล็อกที่สี่บล็อกนี้ครับคือบล็อกตรงนี้ เขียนไม่ได้นะครับอ่านได้อ่านอ่านได้ครับเขียนได้เพราะว่าเป็นบล็อกในการเก็บ authent key ครับบล็อกนี้นะครับ ส่วนบล็อกมีความหมายว่าบล็อกที่ศูนย์ sector ที่ศูนย์ครับ sector ที่ศูนย์บล็อกที่ศูนย์ตัวนี้ครับเป็นการเก็บข้อมูลบัตรไว้นะครับไม่สามารถเขียนได้เหมือนกันนะครับ บัตร MIFARE ที่สามารถเขียนได้คือตั้งแต่บล็อกที่ศูนย์บล็อกที่หนึ่งครับของ sector ที่ศูนย์ครับ นี่ครับเขียนได้ครับบล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สองนะครับบล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สองครับ คราวนี้ในตัวซอฟต์แวร์ครับเวลาเขียนเขียนตัว เขียนตัวเออเดี๋ยวต่อไปนะครับเอาใหม่นะครับ ต่อไปเป็นบัตรโครงสร้างของ MIFARE สี่ เค ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ สี่ เค เหมือนกันนะครับเหมือนกันครับ ลักษณะเขียนเหมือนกันก็คือ มันเริ่มจากที่ สอง เค ก่อนครับ สอง เค ก็ตัวนี้นะครับบล็อกที่สุดท้ายนะครับบล็อกที่สุดท้ายก็จะเก็บ key รหัส key เอาไว้ครับนะครับจะมีอยู่สามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่บล็อก อันนี้บัตร สี่ เค มันจะเริ่มจากที่ sector ที่สามสิบสองนะครับ ก็โครงสร้างก็จะแปลกกว่าเพื่อนคือจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก บล็อกนะครับ สิบหก บล็อกนะครับ ก็บล็อกสุดท้ายก็เก็บ key เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ คราวนี้ครับแต่ละแต่ละบล็อกนะครับ แต่ละบล็อกนะครับ สามารถเก็บข้อมูลได้ สิบหก ไบต์นะครับ สิบหก ไบต์ประมาณ สิบห้า ตัวอักษรนะครับนะครับ แต่ละบล็อกนะครับ แต่ละบล็อกนะครับ เก็บข้อมูลได้ สิบหก ไบต์นะครับ สิบห้า ตัวอักษรนะครับ ถ้าจำผิดนะครับ สิบห้า ตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ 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 นะครับ นี่ตัวตัวซอฟต์แวร์ครับ เวลาอ่านครับ จะอ่านข้อมูลเป็น sector ครับ อ่านเป็นชุดอย่างนี้เลยครับ อ่านอย่างนี้ เวลาอ่านอ่านอย่างนี้ครับ แต่เวลาเราเขียนครับ เราเราจะเจาะจงไปที่บล็อกนะครับ เวลาเราเขียนเราเจาะจงไปที่บล็อกนะครับ เดี๋ยวจะมาดู demo โปรแกรมให้ดูครับว่ามันจะทำงานยังไงครับ พออธิบายรูปภาพให้เห็นคร่าวๆก่อนครับ เรื่องของโครงสร้างบัตร MIFARE ครับ ก็มีโครงสร้างประมาณเท่านี้ครับ ถ้าดูผังแบบนี้ครับ ทุกท่านสามารถที่จะ access ข้อมูลได้แน่นอนนะครับ มาดูตัว source code กันนะว่า มันทำงานและ authen คีย์การ์ดยังไงครับ